เจ้าที่เป็นเจ้าระดับปกติก็แค่รวยมากๆอ่ะ อ่านไม่ยากเลยนะเพราะเขาทิ้งรอยเท้าไว้ชัดเจนมากดังนั้นสี่ข้อตรงนี้พี่จะต้องเข้าใจให้ได้เข้าใจใช่ไหมครับโชคต้องออกตัวก่อนทำไมโชคต้องพูดซ้ำเพราะการพูดซ้ำบ่อยๆในการทวนประโยคมันทำให้พี่จำและที่สำคัญนี่คือการสอนหมายความว่าพี่หลายคนน่ะนั่งฟังแต่พี่อีกหลายคนเยอะมากเขาใช้ปากกานั่งจดเป็นในใส่กระดาษเป็นหัวข้อหัวข้อนะโชคต้องพูดซ้ำเพื่อให้เขาจดทันตามที่โชคสอนเพราะนี่คือการสอนต้องฟังไว้ก่อนนะไม่ใช่การบรรยายนี่คือสอนสอนอย่างจับมือทำอย่างเข้าถึงแก่นเข้าถึงอารมณ์พี่ทุกคนดังนั้นการพูดซ้ำมันเป็นการสะกดจิตใต้สำนึกให้พี่จำในอัตโนมัติหนึ่งแล้วนะสองมันทำให้พี่ที่ตั้งใจจดใส่กระดาษพี่รู้ไหมมีพี่สาวพี่ชายหลายหลายสิบท่านเลยนะจดใส่กระดาษนะครับไฮไลท์ทำอย่างสวยเลยนะครับพี่ส่งมาให้โชคตรวจการบ้านหลายสิบคนมากที่จดมือ ดังนั้นระหว่างที่ฟังโชคสอนไปเนี่ยนะครับเขาก็จดตามไปด้วยนะดังนั้นหมายความว่าอะไร ดังนั้นต้องเข้าใจโชคก่อนการพูดประโยคซ้ำๆไม่ใช่เป็นการบรรยายจะต้องไม่ซ้ำแต่มันเป็นการสอนให้จดและจำจำเอาไว้เลยอ่ามาดูหุ้นตัวแรก เห็นไหมครับเนี่ยแท่งขาวๆอ่ะยังไม่ชัดใช่ไหมโชคก็วงให้ชัดเลยเป็นยังไงบ้างเห็นไหมครับ ลองดูซิว่าเป็นยังไงบ้างพี่ลองดูสิแท่งขาวๆนี้นะครับพี่เอาง่ายๆดูนะครับ big lot นะครับแท่งขาวๆจะเกิดจากอะไรรู้ไหมไม่ได้ซื้อขาย big lot ส่วนใหญ่จะเข้าในช่วง เอ ที โอ กับ เอ ที ซี แปลว่าราคาก่อนเปิดตลาดกับราคาก่อนปิดตลาดเข้าใจไหมครับดังนั้นลองดูเข้ามานะครับพี่เจ็ดร้อยสามสิบห้าล้านหุ้นเยอะไหมเห็นไหมครับเจ็ดร้อยสามสิบห้าล้านหุ้นซื้อขายปกตินะครับแค่อะไรรู้ไหมครับเอาง่ายๆซื้อปกติแปดสิบสามล้านหุ้นขายปกติเจ็ดสิบเก้าล้านหุ้นก็ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ ล้านในการซื้อขายปกติแต่อยู่ๆนะครับมีแท่งขาวมี big lot เข้ามาเจ็ดร้อยสามสิบห้าล้านหุ้นเห็นไหม ถ้าเจ็ดร้อยสามสิบห้าล้านหุ้นใช้คำว่าคูณราคาเปิดล่ะ ที่หกบาทจุดสี่สิบห้าสตางค์รู้ไหมเป็นเงินเท่าไหร่เห็นไหม จำนวนเงินเท่านี้ฟังไว้ก่อนนะจำนวนหุ้นว่าเยอะต้องมาคูณกับราคาหุ้นเอาง่ายๆคูณราคาเปิดก็ได้เพราะส่วนใหญ่นะครับ big lot จะไม่เข้าเข้าตอนเย็นถ้าเป็น big lot ใหญ่ๆนะครับจะเข้าตอนเช้าดังนั้นนะครับจะเป็นราคาเปิดก็ดูที่ว่าหกบาท หกจุดสี่ห้า ก็แปลว่าหกบาทสี่สิบห้าสตางค์คูณเจ็ดร้อยสามสิบห้าล้านหุ้นพี่ลองดูสิว่าเป็นเงินเท่าไหร่วันนี้มีการซื้อขายก่อนตลาดเปิดอยู่ สี่พันเจ็ดร้อยสี่สิบเอ็ด ล้านบาทเห็นไหม จำนวนเงินที่เป็น volume อย่างเงี้ยมันมีคุณค่ามันแปลว่าเข้าด้วยทุนใหญ่เข้าใจไหมแต่ลองดูสิเข้ามาแล้วเห็นไหมครับอันนี้เขายิงไปแล้วจริงไหม sideway เห็นไหมพี่ลองดูตามนิ้วโชคนะครับเนี่ยคือ sideway นี่คือวางกรอบแล้วยิงเขียวใหญ่กฎของกฎของโชคบอกไงว่าทุกครั้งก่อนหุ้นขึ้นต้องมาจาก sideway เพื่อสร้างฐานยิงปืนใหญ่หรือเขียวใหญ่จำได้ไหมเห็นไหมครับ sideway แล้วก็ยิงขึ้นมายิงขึ้นมาก็ไล่ราคาเรื่อยๆระหว่างไล่ราคานี่เป็นไงบ้างมี big lot เข้ามา หมายความว่ายังไงล่ะ เข้ามาเยอะด้วย หุ้นตัวละหกบาทนะ เข้ามาตั้งเจ็ดร้อยสามสิบกว่าล้านหุ้นเป็นไงล่ะ สี่พัน กว่าล้านบาท มันแปลว่าเข้าอย่างมีนัยยะเห็นไหมแสดงว่าเข้ามาปุ๊บอีกวันหนึ่งยิงเลยปั้ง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 เป็นไงบ้างเห็นไหมไม่ว่าจะเป็นแท่งนี้ก็ยาวขึ้นมาอย่างนี้เลย เห็นยังเข้ามาตอนราคาตลาดเปิดเห็นไหมครับ เอาง่ายๆพี่รู้ไหมตอนเข้ามาเขากดอะไรไว้ กดราคา เอ ที โอ เอ ที ซี ไว้เห็นไหมครับจนราคาเปิดมันร่วงลงมาเห็นไหมจากตรงนี้มันร่วงมาตรงนี้เลย แล้วเวลาเข้ามาเท่านั้นแหละพี่ดันขึ้นไปปิดตรงนี้เลยเอาง่ายๆใช้คำว่าราคาเปิดนะครับที่เข้ามาหกบาทสี่สิบห้าสตางค์ราคาปิดหกบาทเก้าสิบห้าสตางค์มันหมายความว่าถ้าเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์มันก็ขึ้นไปอยู่ประมาณ ใช้คำว่าเกือบ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับพี่แค่ยิงไปแค่นี้นะอีกวันหนึ่งก็ยิงไปเนี้ยก็แปลว่าแค่แท่งนี้มาถึงแท่งตรงนี้นะครับรวมแล้วก็ยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะสมมุติว่า ลงทุน สี่พัน ล้านเอาง่ายๆ สี่พัน ล้านนะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในสองวันแปดร้อยล้านครับผมเยอะมาก โคตรเยอะเลยนะ เริ่มเห็นภาพไหมนี่คือตัวแรกนะที่โชคให้ดู โชคไม่ได้วิเคราะห์หุ้นโชคไม่ได้อะไรโชคแค่อยากให้พี่เห็นจุดสังเกตให้เห็นว่ามี big lot เข้ามาในจำนวนเงินที่มาก value ที่มากเข้ามาระหว่างไล่ราคาจำได้ไหมครับโชคบอกเลยว่าปัจจัยในการที่เราเรียกว่า big lot ที่เข้ามาแล้วได้เปรียบจำได้ไหมในข้อนี้เดี๋ยวให้ดูนะครับขอโทษ เห็นไหมครับเนี่ยต้องเป็นหุ้นขาขึ้นเป็นจุดกลับตัวที่ยืนราคาได้เข้ามาในจุดไล่ราคาขึ้นที่ชัดเจนเห็นไหมตัวเมื่อกี้เข้ามาในจุดที่อะไรไล่ราคาขึ้นชัดเจนหรืออยู่ในกรอบราคาที่เตรียมยิงพวกนี้มันมีนัยยะทั้งหมดเลยเพราะมันเป็นหุ้นขาขึ้นเข้ามาแล้วต้องใส่ ซัดเต็มข้อเลยพูดง่ายๆเริ่มเห็นภาพยังครับนี่คือตัวแรกนะเห็นไหมครับเนี่ย ก็มันใหญ่ขนาดไหนแล้วถามว่าเข้าแบบนี้พี่ไม่เข้าเหรอพี่ต้องจับให้ได้แล้วในวันนั้นถ้า เอ ที โอ เอ ที ซี มันเปิดมาแล้วครับมันมันเป็น big lot มาอย่างนี้เลยนะครับเราเห็นปุ๊บนะเราเข้าตั้งแต่แท่งนี้แล้วแล้วถือตามไปยก stop loss ตามไปยังไงก็ สิบ สิบห้า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มีแน่ นี่คือตัวแรก อ่าดูตัวที่สองเห็นไหมครับนี่ก็เป็น big lot เห็นไหม sideway มาแล้วก็ออก sideway แล้วก็เตรียมยิงอันนี้เข้าระหว่างทางกำลังยิงไล่ราคาพี่ลองดู เห็นไหมเนี่ย sideway แล้วก็เตรียมยิงเข้าระหว่างทางเห็นไหมครับเข้าระหว่างทางกำลังจะยิงไล่ราคาเข้ามาปุ๊บเท่าไหร่รู้ไหมพี่ลองคิดดูนะหุ้นตัวนี้นะครับสองร้อยสี่สิบเอ็ดบาทเข้ามายี่สิบหกล้านหุ้น ยี่สิบหกล้านหุ้น เยอะนะเพราะหุ้นตัวสองร้อยสี่สิบกว่าบาทพี่ลองดู เข้ามาเท่าไหร่เอาราคาหุ้นคูณจำนวนหุ้นนึกออกใช่ไหมครับก็กลายเป็น value ไม่ใช่ volume volume เป็นเรื่องของจำนวนหุ้นแต่ value คือจำนวนหุ้นคูณราคาณปัจจุบันเห็นไหมครับ หกพันสี่ร้อย กว่าล้านพี่เนี่ยเห็นไหมดูสิเข้ามาอย่างนี้เข้ามาอย่างนี้ปุ๊บนะแล้วมี big lot เข้ามาแล้วครับจำนวนเป็นพันล้านเลยนะครับมูลค่าของเขาเข้ามาอย่างนี้ไงก็ยิงทุกคนพี่ลองดูนะเข้ามาที่อะไรสองร้อยสี่สิบบาทตีไปนะครับพี่พี่ลองดูยอดอันนี้นะหกร้อยแปดสิบบาทหกร้อยแปดสิบบาท สองร้อยสี่สิบ บาทในเวลา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก ก็ตีไปสามอาทิตย์เกือบเข้าสี่อาทิตย์เพราะสิบหกวันเพราะหนึ่งอาทิตย์มีห้าแท่ง เห็นไหมครับในเวลาหนึ่งเดือนทำหุ้นราคาสองร้อย สี่สิบ บาทขึ้นมาได้อยู่ประมาณหกร้อยแปดสิบ บาทอันนี้เป็นจุดสังเกตเห็นไหมว่ามันมีมันมีเราเรียกว่าเจ้าใหญ่เข้ามาแล้วก็ยกอะไรเลยยกราคาหรือช่วยยกหรืออะไรต่างๆขึ้นมาขนาดนี้ลองคิดดูสองร้อยสี่สิบ สี่ร้อยแปดสิบเอาง่ายๆขึ้นมาประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ สมมุติว่า หนึ่งร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เขาได้กำไรอยู่ประมาณ เก้าพัน ล้าน ลงทุนแค่ หกพัน ล้านแต่ได้กำไรจากตรงนี้มาถึงตรงนี้ถ้าปล่อยได้หมดก็คืออะไรไหม เก้าพัน ล้านในเวลาหนึ่งเดือนเห็นยัง Big Lot จึงมีนัยยะสำคัญแต่มันต้องเข้าในจุดที่ได้เปรียบ เข้าใจโชคไหมนี่ Big Lot จะเข้าในหุ้นขาขึ้น Big Lot ที่มีคุณภาพและมีนัยยะสำคัญนะแต่ Big Lot ที่แค่โยกเปลี่ยนมือผู้ถือหุ้นหรือผู้บริหารนะเข้าในหุ้นขาลงเป็นส่วนใหญ่นี่พี่เห็นไหมครับนี่คือความเป็นจริง อ่าดูตัวนี้ ดูตัวนี้ดูตัวนี้ดูตัวนี้เห็นไหมครับมี Big Lot เข้ามา ราคาหุ้นอยู่ที่สามสิบสี่บาทมี Big Lot เข้ามาอยู่เจ็ดร้อยหกสิบหกล้านหุ้น ในเวลา เอ ที โอ เอ ที ซี เข้าใจไหมครับก่อนตลาดเปิดเจ็ดร้อยกว่าล้านหุ้นพี่ลองคิดดู Big Lot เข้ามา สองหมื่นหกพัน กว่าล้าน เยอะไหมโคตรเยอะเลยอะ สองหมื่นหกพัน กว่าล้านเข้ามาณจุดนี้เห็นไหมครับ ตั้งแต่เข้ามาเป็นไงบ้างเข้ามาด้วยความที่เข้ามาเป็นก้อนใหญ่ราคาเลยเปิดโดดแล้วสุดท้ายก็ออกมาเลยไหมครับ ซึมลงมาเพื่ออะไรพักตัวพี่ครับและถ้าเข้ามาขนาดเนี้ยใช้คำว่าไม่มีราคาล่วงแล้วไม่ทำนะหรือไม่ลากหรือไม่ยันราคานะเพราะดูสิ สองหมื่นหกพัน กว่าล้านธรรมดาที่ไหนสังเกตให้ดีเห็นไหมเข้ามาแล้วก็ปั้งปั้งแล้วก็ยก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  แต่ยกไปแล้วแค่ไหนอันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งอันเนี้ยให้เห็นเลยว่า Big Lot จะมีนัยยะสำคัญยิ่งจำนวนหุ้นที่มากจำนวนหุ้นควรคูณกับราคาหุ้นด้วยนะครับเราจะรู้เลยว่ากี่ร้อยล้านกี่พันล้านนึกออกไหมหรือเป็นหมื่นล้านเพราะนัยยะตัวเลขยิ่งสูงยิ่งมากเท่าไหร่นะครับมันมีนัยยะสำคัญว่าเข้ามาแล้วยังไงก็ต้องเป็นข่าวดีหุ้นขึ้นทุกครั้งนะ อันเนี้ยสำคัญมากเห็นไหมอ่ะ อันนี้เดี๋ยวให้ดู อ่ะขยับมาให้ดูพี่ครับ big big lot แท่งแรกพี่คิดตามโชคนะ big lot แท่งแรก เห็นไหมซึมขึ้น sideway ทะเลขึ้นเรียบเห็นไหมครับเรียบเริ่มยกตัวเห็นไหมแล้วก็ยิงทีแล้วก็กำลังจะยิงทีมี big lot เข้ามาแท่งแรก แปดสิบล้านหุ้น แปดสิบล้านหุ้นที่ราคาสองบาทแปดสิบนึกออกไหมครับก็ประมาณร้อยประมาณสามร้อยกว่าล้านครับผมนี่คือแท่งแรกแล้วดูแท่งต่อไป